สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ แม่องุ่นก็จะพาทุกท่านมาดูแนวทางฮานอย3รอบนะคะ จากธูปหอมเศรษฐีมงคลเฮงหรือธูปไอ้ไข่นะคะธูปไอ้ไข่พารวยนะคะ โดยในวันนี้ แม่องุ่นก็ได้ทำการไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ แล้วก็ได้จุดธูปนะคะ ได้จุดธูปด้วยนะคะ โดยเราจะให้อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ตามภาพที่ขึ้นให้เลยนะคะ ทุกคน เป็นธูปที่แม่องุ่นจุดเมื่อเช้านี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตไม่ไลฟ์สดนะคะ ขออนุญาตไม่ไลฟ์สด เรามาตามธูปที่ ไหว้เจ้าที่กลางบ้านกันนะคะ 9 7 7 เท่ากับ 1 9 เท่ากับ 6 6 เท่ากับ 9 นะคะ ฝั่งนี้จะให้เป็นธูป ไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ ไหว้เจ้าที่กลางบ้านเนาะแล้วฝั่งขวา จะ เป็นธูปที่แม่องุ่นจุดตอนแม่องุ่นถวายขนม นะคะ ถวายขนมถวายน้ำไอ้ไข่เมื่อเช้านี้นะคะ ตามที่ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะคะ ตามที่ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ เมื่อเช้านะคะบน 022 นะคะ ทุกคนสามารถจับวันนี้เลขเราไม่เยอะนะคะ โดยวันนี้ชุด2ตัวก็จะมี 6 7 6 9 6 1 6 0 6 2 หลายท่านก็อาจจะมองว่าเอ้ยทำไมเลขเยอะไปนะคะ เลขเยอะนะคะ เพราะว่าแม่องุ่นจับ ตรงนี้นะคะ จับเป็นชุดวินก็คือจับคู่กันหมดนะคะ จับคู่กันให้หมดเลยนะคะ ทั้งสองแท่งทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้จะเป็น ไหว้ไอ้ไข่พร้อมถวายขนมนะคะ ถวาย ขนมเนาะถวายขนม น้ำแดงโค้กเมื่อเช้านี้นะคะ น้ำแดง โค้กเป๊ปซี่เมื่อเช้านะคะ แท่งนี้นะ โดยใครจะเอาตรงๆตามธูปก็ได้เลยนะคะ ซึ่ง ตรงเนี้ยมีมาเพิ่มเพียงแค่1ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ มีมาเพิ่มแค่1ตัวเดียวเท่านั้น โดยแม่องุ่นก็จะจับ เป็นชุดวินให้นะคะ ใครถ้ามองว่าตัวเลขมันเยอะไปนะคะ ให้คุณ เอาตัวเลขตามธูปได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าแม่องุ่นจะ จับเป็นชุดวินให้คุณมองให้เห็นได้ชัดขึ้นนะคะ วันนี้ซึ่งตัวเลขก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ถ้าดูจริงๆวันนี้ตัวเลขไม่ได้เยอะมากมีแค่นี้นะคะและชุด3ตัวนะคะชุด3ตัว ตามธูปตรงๆเลยนะคะ6 6 7 9หรือใครจะย้อนไปทางนี้ก็ได้นะย้อนขึ้น นะคะ9 7 6ได้เลยนะคะ0 2 2ระวังเบิ้ลระวังหาม0 2 2 6 1 9นะ7 9 1 9 6 2 7 1 2 6 9 0 0 2 9 1 2 0 7 1 6 1 2 9นะคะแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลระวังหามนะคะมาเลขเมื่อวานเลยนะคะเป็นชุดของเมื่อวานเลย969นะคะ969วันนี้ก็ให้ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ ระวังเบิ้ล2 2 6 6 9 9นะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมสูง ตามนี้เลยนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะหรือใครจะเอา ตรงๆตามธูปที่ขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะคะวันนี้แม่องุ่นก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ